สวัสดีครับพี่น้องครับ บอต้อมขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องแสวงฟาร์ม Channel ครับ มื้อนี้นะครับบอต้อมจะมาได้คลิปนะครับเปิดราคาควายนะครับให้พี่น้องนะครับได้เลือกซื้อเลือกหาได้เอาไปดูแลไปพัฒนาต่อนะครับ คลิปนี้นะครับไปเบิ่งพร้อมกันนะครับว่าพี่เพิ่นนะครับจะเปิดราคาตัวใดนะครับและตัวควายเป็นตัวจังใดนะครับไปเบิ่งพร้อมกันครับ
งามตาเฉยๆหรอกงามตา
พี่กุ้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับมื้อนี้พี่กุ้งให้ผมทางทีมงานนะครับเปิดจากตัวนะครับ
โคมเดียวครับเป็นโคมแม่ลูกตัวเมียครับ
หนึ่งคมเนาะพี่กุ้งเนาะ
ครับหนึ่งโคมครับ
ครับ พี่กุ้งนะครับพี่กุ้งให้พี่กุ้งแนะนำโตในทางช่องนะครับจากเล็กน้อยนะครับ
ครับผมชื่อกุ้งนะครับผมชื่อกุ้งนะครับ บ้านบางโพนนะครับ ตำบลนาจารอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับ
มีเบอร์โทรป่ะครับพี่กุ้ง
เบอร์โทรศัพท์ 0650494838 ครับ
ครับ ขออนุญาตสอบถามควายมินีเนาะพี่กุ้งเนาะ
ครับผม
เพิ่นมีเชื้อสายเราก่อมาจากไหนครับ
เชื้อสายเราก็เป็นควายอีสานบ้านเรานะครับเป็นควายอีสานบ้านเราเนี่ยหูงอนๆอย่างเงี้ยครับ ควายเชื่องเชื่องหัว
ลำโตเพิ่นดีเนาะพี่กุ้งเนาะ
ครับแต่เขามีความสูงขึ้นมาประมาณนั้นครับ
ความสูงเท่าไหร่ครับ
ความสูงอยู่ที่138ครับ
138เลยเนาะ
ครับผม
ถือว่าสูงนะครับพี่น้องนะควายลักษณะ ช่วงนี้นะครับพี่น้อง138นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเบื้องหน้าตานะครับ
138
เพิ่นมีกระบาลที่ใหญ่เนาะพี่กุ้งเนาะ
ครับใช่กระบาลที่ใหญ่ครับใช่ครับ
ครับกระบาลใหญ่นะครับวงเขานี่ค่อนข้างจะเปิดกว้างงามนะครับพี่น้อง
ครับ
แล้วก็หน้าคมนะครับ
ครับ
มีตาแต้มนะครับแจ่มจ้ำคอสองอ่องนะครับถุงน่องขาวนะครับจีบเล็บเพิ่นกันใหญ่นะครับพี่น้อง หน้าคมดีเนาะพี่กุ้งเนาะ
ครับสวยครับสวยสวย
เนี่ยครับ
ตาแต้มสวยๆครับ
มีขวนหน้าคู่นะครับพี่น้องขวนสองทางขวนเจรจานะครับ
ขวัญสองทางยังดีครับ
โอ้ปากใหญ่ดีอะครับพี่กุ้ง
สวย ครับปากใหญ่ครับกินเก่งครับ
ได้ฟันจากคู่แล้วครับ
ฟัน3คู่ครับฟันแท้3คู่อีกคู่หนึ่งยังเป็นฟันน้ำนมคู่อยู่เลยครับยังไม่หล่นไปไหนเลยคู่ที่4
ฟันสามคู่ก็แสดงว่าได้ลูกแค่สองตัวเนาะพี่กุ้งเนาะ
ได้ลูก 2ตัวครับ2ตัวติดนะครับ2ตัวอยู่นะครับตัวเมียนั่นนะครับตัวนั้นตัวที่2
ครับ
ตอนนี้ท้องว่างสถานะท้องว่างครับ
โอ้ดีเลยนะพี่กุ้งเนาะ
ใช่ครับ
สำหรับผู้ที่ต้องการนำไปพัฒนานะครับพี่น้อง
ครับ
คือเรียกพอดีๆนะครับในดวงใจพี่น้องที่ต้องการนำไปพัฒนานะครับ
ครับ
แข้งขาเพิ่นดีอยู่นะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งบรรท้ายนะครับ
ครับ ควายมีความเชื่องครับ
บันท้ายเพิ่นก็ใหญ่นะครับพี่น้องบันท้ายใหญ่เปิดดีนะครับขนหางใหญ่หางนกหางดำ โอ้ลูกสาวเพิ่น <laughs> ลูกสาวเพิ่นเนาะพี่กุ้งเนาะ
ลูกสาวครับลูกสาว
ลูกสาวอยากเข้ากล้องนะครับพี่น้องเดี๋ยวเอารายละเอียดแม่ก่อนนะครับ อันนี้ขนหางเพิ่นนะครับพัวหางนะครับ หัวนมซีเต้าเนาะพี่กุ้งเนาะ
หัวนมสี่เต้าครับ
ซีเต้านะครับพี่น้องแต่ว่าบันท้ายเพิ่นก็ใหญ่นะครับพี่น้องแต่เพียงตัวนี้คือขาดน้ำเลี้ยงอีกน้อยเนาะพี่กุ้งเนาะ
ใช่ครับเขาลูกเขากินนมก็ฮีดนมก็เป็นเรื่องธรรมดา
พี่กุ้งเนาะ
ใช่
อาจจะลูกกินนมนะครับพี่น้องแต่บันท้ายกระดูกบันท้ายเพิ่นใหญ่เพิ่นเปิดดีนะครับ เนื้อหนังมาผิดตรงนี้คือบันท้ายใหญ่เลยนะครับ
ใช่ เป็นควายที่โครงสร้างใหญ่ครับถ้าโอ้ถ้าอ้วนขึ้นมาเลยท้องอีกนั่นไปโอ้โหใหญ่ไปเริ่มเทิมเลยครับใหญ่ ไอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ
เพราะว่าความสูงเพิ่นอาจจะได้นะครับพี่น้อง138เลยนะครับ
ครับ
อันนี้ลูกสาวเพิ่นเนาะพี่กุ้งเนาะ
ลูกสาวเพิ่นครับลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวเพิ่นได้จากวันแล้วครับ
ได้ประมาณเดือนหนึ่งครับประมาณเดือนหนึ่งเขาคลอดวันที่
ประมาณเดือนหนึ่งเนาะพี่กุ้งเนาะ
ครับ
โอ้ตัวเพิ่นเป็นสีเหลืองอุ้ยหุยดีนะครับพี่น้อง
สวยสวยครับเชื่องพร้อม
สีเหลืองอุ้ยหุยดี
ปีใหม่วันนี้หรอกปีใหม่ ครับสวย
กระบาลดีนะครับพี่น้องกระบาลดีแข้งขาโอ้ยืนเล็บจิกดีเนาะ
ใช่ครับยืนเล็บจิกดีจังเลยล่ะ
ครับ สีเพิ่นเป็นสีเหลืองอุ้ยหุยดีนะครับพี่น้อง นี่ควรเพิ่นก็ดีนะครับควรหับเงินหับทองนะครับควรตกสวงนะครับทั้งสองขางเลยนะครับซ้ายขวาเนาะ
ครับ
นี่นะครับ เพื่อนเป็นลูกตัวใดครับพี่กุ้ง
เป็นลูกของเบิ้มพันล้านครับ
เบิ้มพันล้านเนาะพี่กุ้ง
ใบหลอดครบครับ
ว่าธรรมดานะครับพี่น้องเบิ้มพันล้านนะครับของพลาเพชรฟาร์มนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เป็น พิมพ์นิยมนะครับของยุคนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นหลอดนะครับ เบอร์หมอผสมนะครับที่พี่น้องบ่มั่นใจนะครับนี่โทรถามได้นะครับ
ครับ
นี่ละเอียดสุดยางนะครับ
สวยครับชัดเจนครับ
โอเคครับชัดเจนนะครับรายละเอียดครบทุกอย่างนะครับ
เจน
เล็บแข้งเล็บขาดีเบิดนะครับพี่น้องขาวัตถุวัตถอนเนาะพี่กุ้งเนาะ
บอครับไม่ถกไม่ถอน
ย่างมาจาก239นะครับ
ไปไปเดิน ตาลูกย่างดูที่ลูกย่างโชว์ที่ลูกย่างเดินเดินลูกเดิน เดินเดินโชว์เขาลูกเดินโชว์ มา พี่ใหม่เดินตามลูกเดินตามแม่นั่นแหละมาลูกมาหมุนหมุน หมุนลูกหมุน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 ลูกเดินเดิน เดินลูกเดินหมุนขึ้นมา
โอเคครับโอเคครับ
โอเค
นี่ครับพี่น้องควายบ่มีตำหนินะครับบ่มีขาทุกขาท้อนนะครับพี่น้องพี่กุ้งรับประกันทุกอย่างเนาะ
ครับขาถกขาถอนไม่มีครับทรงสุดอะไรไม่มีครับ ควายเราสวยๆไม่ต้องห่วงครับ
ครับ แต่เพียงตัวนี้ก็นะครับ คือลูกเพิ่นดูดนมนะครับ พี่น้องอาจจะมีคือความหอมนิดนึงเนาะพี่กุ้งเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่เป็นเรื่องธรรมชาติครับในเรื่องของ
แต่
ความ
ผมเบิ่งแล้วนะครับบ่ต้องเบิ่งแล้วนะครับ พี่น้องคือบั้นท้ายนะครับ แม่เพิ่นนะคือบั้นท้ายที่ใหญ่นะครับ คือกระดูกเพิ่นเปิดกว้างดีนะครับ คือโอ้กันเนื้อหนังมาเต็มนี่คือบั้นท้ายใหญ่เลยนะครับ พี่น้อง
ครับ
เนี่ยขนหางนะครับเพิ่นใหญ่เลยนะครับ
สวยครับเหมาะพัฒนาสุดๆส่งลูกดีสุดๆครับตัวนี้
ถือว่าทรงลูกดีเนาะพี่กุ้งเนาะ โอ้
ตัวพี่เขาเป็นตัวผู้นะก็โอ้โหใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ
ใหญ่บ่พี่กุ้งใหญ่เนาะ
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ
โอ้นี่ลูกเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้อง
ใช่ครับ
แต่กระบาลเพิ่นดีนะครับกระบาลนี่คือโหนกนุ้นนะครับ
ใช่
พี่น้อง
ครับ
นะครับ นี่นะครับกระบาลโหนกนุ้นเลยนะครับ เอาสลับตัวพี่กุ้งนะครับเลี้ยงแม่ลูกมาเนี่ยครับพี่กุ้งว่าเพิ่นมีข้อดีและจุดเด่นยังไงครับ
ข้อดีของเขาคือเขาเป็นควายที่กินง่ายเลี้ยงง่ายครับกินทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น หญ้าแห้งๆฟางแห้งๆกินหมดครับไม่เลือกกิน กินดะกินได้
ครับ
<laughs> ครับกินดะกินได้
ก็คือโดยรวมเพิ่นเลี้ยงง่ายเนาะพี่กุ้งเนาะ
ใช่ครับ ใช่เลี้ยงง่ายเป็นควายที่เลี้ยงง่ายจุดเด่นเขาเป็นควายที่เลี้ยงง่ายมาก เลี้ยงง่ายคือผู้หญิงยังเลี้ยงได้สบายๆนะครับไม่มีกันให้ ถึงก็จะสูงใหญ่นั่นก็จริงแต่เขาเป็นควายที่เลี้ยงง่าย
ครับ
เลี้ยงง่ายนิ่งครับเนี่ยดูดิเขานิ่ง
ก็คือผู้เฒ่าผู้แก่ผู้หญิงก็เลี้ยงได้เนาะพี่กุ้งเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับสามารถเลี้ยงได้เลยครับเขานิ่ง ดูความนิ่งดูเขาที่เขายืนนิ่งเลยครับจับอันเดียวเนี่ยเขานิ่ง
ครับ
อันนี้เราถ่ายตอนมืดเขาก็เลยอยากจะเข้าข้อเข้าอะไรประมาณนิดนึงครับประมาณนั้น
ครับ
ครับมาถ่ายทำ
นี่ครับลำตัวลำคอนะครับ พี่น้องแต่เบื้องแล้วนี่น่าจะ3อ่องนะครับ มีอ่องคอแตกนิดนึงนะครับพี่น้อง
ครับ อ่องแตก ครับคอสองอ่อง
แล้วก็อกเผาเพิ่นนะครับ ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เดี๋ยวถ่ายลำตัวรอบข้างสักครั้งหนึ่งนะครับ พี่กุ้งจะเปิดราคาหลายไปไหนครับ
เปิดราคาอยู่ที่ 130,000 บาทครับ
130,000 บาทเนาะ
ใช่ครับลูกเบิ้มตัวเมียสวยๆนะครับ
ต่อรองได้บ่พี่กุ้ง
ต่อรองได้ครับโทรมาคุยกันโทรมาคุยกันครับใช่ครับโทรมาคุยกันครับ
โทรมาคุยกันเนาะ
ต่อรองได้โทรมาคุยกัน
ได้ครับพี่กุ้ง
ครับ มาเยี่ยมมาดูหน้าคอกได้เลยยิ่งดีครับมาดูควายที่หน้าคอกเนี่ยจะได้
ครับ
ดูว่ามันเป็นยังไงมันสมกับราคาเงินไหมก็ประมาณนี้ครับ
ครับผม เนาะพี่กุ้งเนาะ
ใช่ครับประมาณนั้นเลย
พี่น้องครับคือพี่กุ้งนะครับ เปิดในราคาแม่ลูกนะครับ คือแม่ใหญ่นะครับกับลูกเบิ้มพันล้านตัวเมียนะครับ
ครับ
พี่กุ้งจะเปิดไว้ราคา 130,000 บาทนะครับพี่น้อง
ใช่ครับ 130,000
การซื้อการขายนะครับขึ้นอยู่กับผู้ซื้อผู้ขายที่ตกลงกันนะครับ
ครับ
บอตอมและทีมงานนะครับกมาทายให้พี่น้องเห็นนะครับ
เชื่องลูกก็เชื่อง ลูกสวยนะดูเลยครับสวย เบิ่ม
ครับผม
แข้งขาดียืนจิก
สีเหลืองหุ้ยได้ดีเนาะพี่กุ้งเนาะ
ใช่ครับแข้งขาดียืนจิกยืนกอด
ครับ นี่ครับรายละเอียดนะครับที่บอต้อมทายมานะครับคันพี่น้องนะครับบอเบิ้งบอคักใจนะครับให้เบิ้งหน้าคอกมาต่อรองหน้าคอกได้นะครับ เอาสั้นให้พี่กุ้งนะครับบอกที่อยู่และเบอร์โทรท้ายคลิปอีกสักครั้งหนึ่งนะครับที่พี่น้องท่านใดสนใจเบิ้งตัวจริงนะครับ
ครับผมชื่อกุ้งนะครับชื่อเล่นชื่อกุ้งนะครับบ้านวังโพนนะครับ ตำบลนาจารอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ก็
ครับผม
0650494838 ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
โทรกันเข้ามาสอบถามกันครับ โทรมาพูดมาคุยกันครับ
ครับโอเคนะครับพี่น้องเบิ้งละเอียดสุกอย่างแล้วนะครับกับเบิ้งว่าคักใจนะครับให้มาเบิ้งตัวจริงนะครับ อยู่ที่อยู่นะครับที่พี่กุ้งบอกไว้ให้นะครับและกับเบอร์โทรนะครับที่พี่กุ้งไว้ให้นะครับพี่กุ้งเปิดไว้นะครับคือแม่ใหญ่กับลูกนะครับเบิ่มพันล้านนะครับเปิดไว้ราคา130,000 บาทนะครับพี่น้อง ก็คือแม่นี่คือท้องว่างนะครับถ้าพี่น้องสนใจนะครับเอาไปพัฒนานะครับคือเรียกพ่อได้ดีในดวงใจนะครับพี่น้อง
ใช่ครับ
ใส่เลยนะครับพัฒนาได้ง่ายเนาะพี่กุ้งเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ใส่
โอเคครับ
ครับผม
เอาเมื่อนี้คลิปนี้แค่นี้นะพี่กุ้งเนาะ
ครับผมแค่นี้ครับ
ครับโอเคครับ
ครับ
งั้นสั้นผู้ใดมาคลิปนี้นะครับอยากจะให้กดไลค์กดแชร์นะครับกด
ครับ
Subscribe กดติดตามนะครับจะไม่ได้พลาดคลิปไปไหมนะครับทางมอตอมและทีมงานช่องแสวงฟาร์ม Channel ไปถ่ายทำให้นะครับ
ครับ
สำหรับมื้อนี้ผมพี่กุ้งนะครับและบอตอมนะครับก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ